สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ช่วงนี้นะครับพี่ๆแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับก็เดินไม่ดีไม่ดีมาหลายวันแล้วนะครับพี่เนาะนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็มาสายรูดเนาะสักพักก็เริ่มจะไม่เข้าอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับอย่างวันนี้นะครับพี่ๆเนาะแนวทางเขาก็ ออกตัวเดิมนะครับพี่ออกตัวเดิมก็คือ ผลลาวสตาร์เนี่ยออก สี่ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับรอบ วี ไอ พี ออก เก้าแปดแปดศูนย์สาม นะครับก็เบิ้ลเนี่ยแปดแปดเหมือนกันด้วยนะครับพี่ๆเนาะออกทั้งลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ส่วนท่านใดที่นะครับเนาะได้ฟังสูตรคำนวณที่ผมพูดไว้ในคลิปนะครับ ก็คือท่านใดที่ติดตามนะครับชื่นชอบแนวทางเขาเรียกว่าแนวทางในรอบ วี ไอ พี เนาะก็ ลองดูผลของลาวสตาร์ดูนะครับว่ามีตัวเลขตัวไหนนะครับแล้วค่อยดึงไปวิ่งไปรูดนะครับเนาะก็ถือว่า หวยลาวสตาร์ วี ไอ พี นะก็ออกตามเขาเรียกว่าออกตามกันนะครับตามกันกับลาวสตาร์เลยนะครับเนาะแปดแปดเหมือนกันแล้วก็ศูนย์ก็ดึงลงมาด้วยเนาะสำหรับ ในลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ส่วน แนวทางของวันที่สี่นะครับวันจันทร์ที่สี่นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบนะครับแนวทางในตัวเลขแล้วค่อยนำ ไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์นะครับวันจันทร์ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่ รูดไปที่ เลขสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดศูนย์นะครับ แปดสาม แปดเก้านะครับสามตัวแปดสี่เก้านะครับ ส่วนในลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมได้เลขเจ็ดกับเลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดแปด สามสอง สามแปด สามเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ เจ็ด สาม แปดนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับแล้วนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ